สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะลองมา ทานขนมปังนะคะของ เป็นขนมปังคีโตนะคะของร้านCharming Studio นะคะซึ่งนะคะมีพี่คนหนึ่งนะคะก็คือพี่หนึ่งนะคะแนะนำมาเนาะหรือว่า Admin ทัดของเราเนาะ แนะนำมาว่าสายคีโตต้องลองนะคะซึ่งร้าน Charming Studio นี่อยู่ที่หาดใหญ่นะคะ ก็จะมาดูซิว่าสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ แพคเกจจิ้งดีมากนะคะดูนะคะ อันนี้ก็คือส่งมากับ ขนส่งมาจากหาดใหญ่นะคะวันเดียวถึงเนาะ แล้วก็จะมาดูซิว่า อร่อยจริงหรือเปล่า นะคะ ก็เป็นขนมปังนะคะ ที่ไม่ใช้แป้งนะคะ นี่นะคะเราจะลองมาทานกับเนยนะคะดูความนุ่ม นะคะ ซึ่งขนมปังนิ่มมากนะคะเหมือนขนมปังทั่วไปเลย เมื่อวานได้ลองชิมเป็นมัทฉะโรนะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็วันนี้ลองทานขนมปังนะคะซึ่งปกติสายคีโตจะรู้นะคะว่าขนมปังเนี่ยทำให้อร่อยค่อนข้างยากนะคะจะลองก็จะมีอันนี้เป็น1 loaf นะคะแบ่งเป็นครึ่ง loaf ก็ขายนะคะ ก็จะใส่พวกธัญพืชนะคะแต่ว่าเป็นธัญพืชที่ สายคีโตทานได้นะคะแล้วก็ ไม่มีแป้งไม่มีกลูเตนนะคะแล้วก็ ใช้เฉพาะไขมันดีนะคะแบบสายคีโตแท้ๆนะคะ นี่นะคะเราจะลองมาลองทานกับเนยดูนะคะ นี่ค่ะว่ามัน อร่อยหรือเปล่าลองดูสิคะก็จะเป็นต้องใช้เนยสดนะคะ คือเนยเทียมเราทานไม่ได้นะคะ
Jempol sopo sini.
นี่นะคะลองทานนะคะ แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตทานนะคะนี่ อร่อยมากนะคะเหมือนขนมปังปกติทั่วไปธรรมดาเลย มีความนุ่ม ก็ดีอะ แล้วก็ ใครสนใจอยากทานนะคะเร็วๆนี้นะคะ Admin ทันเรานะ จะนำมาจำหน่ายนะคะ ยังไงฝากด้วยนะใครสายคีโตแล้วก็อยากกินขนมปังอร่อยๆลองติดตามไหมคะ สวัสดีค่ะ